สวัสดีครับผมมีตังค์ฟาร์มหนูนาลำพูนครับวันนี้ จะพามาตอบคำถามเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆถามว่า มือใหม่นะครับ ควรจับหนูเข้าคู่แบบไหนดีนะ ระหว่างหนึ่งต่อหนึ่ง คือผู้หนึ่งเมียหนึ่งแล้วก็หนึ่งต่อสองก็ ผู้หนึ่งเมียสองนะครับ แล้วก็ แยกคลอดครับแบบไหนดีครับ วันนี้ผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงก็ให้เพื่อนๆลองตัดสินใจดูครับแล้วผมก็จะ แนะนำวิธีที่ผมใช้นะครับ ที่เราควรเลี้ยงตอนแรกๆครับควรใช้แบบไหนนะครับไปดูกันเลยครับ นี่ครับเรามาดูกันนะครับ นี่ก็จะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ขอดวันที่สิบแปดครับเดี๋ยวผมจะพาดูหนึ่งต่อหนึ่งก่อนนะครับ นี่ครับหนึ่งต่อหนึ่งก็ ปกติครับก็ให้ลูกดีนะครับ ข้อดีของหนึ่งต่อหนึ่งคือ เวลาเขาคลอดเสร็จนะครับ นี่เห็นไหมครับ เขาก็จะสามารถ ท้องต่อได้นะครับ ภายในหนึ่ง หนึ่งถึงสองวันนะครับ นี่แต่สังเกตบ่อนี้ดีๆครับ นี่ดูหางตัวเมียครับโดนตัวผู้กัดนะ เห็นไหมครับ นี่เห็นรอยแผลที่หางไหมครับแต่เขาหายดีแล้วนะครับ เราก็จะไม่ทำการแยกออกนะครับเพราะเขากัดแค่ตอนแรกครับ นี่หนึ่งต่อหนึ่งก็จะมีประมาณนี้ครับ แต่บางปกติตัวผู้ก็จะโดนกัดตลอดนะครับ แต่มีบ่อนี้ครับ เพิ่งเคยเจอครับตัวเมียโดนกัดเนาะ ปกติตัวเมียจะเป็นคนกัดนะครับเป็นคนกัดตัวผู้เนาะ ก็ เพิ่ง มีแค่บ่อนี้นะครับโดนกัดหางนะครับปกติก็ ไม่โดนนะครับ นี่ครับสังเกตก็ หางสวยนะครับ หนึ่งต่อหนึ่งไม่แยกคลอดเนาะ คือเขาจะสามารถ ท้องต่อได้เลยนะครับโดยเราไม่ต้อง เสียเวลา ให้เขาผสม พันธุ์ใหม่นะครับ นี่ครับหนึ่งต่อหนึ่งไม่แยกคลอดนะครับ คือเยอะมากครับลูก นี่ เห็นไหมครับ เพียบครับลูกก็หนึ่งต่อหนึ่งครับมีลูกครับนี่ก็มีลูกนะครับ คือทางเราจะใช้เป็นหนึ่งต่อหนึ่งไม่แยกคลอดนะครับ นะครับ นี่ก็มีครับนี่ เรียงนะครับสามแถวเรียง ไม่เชื่อเปิดแล้ว นี่เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ เรียงครับ ดูครับ คือแล้วก็มาดูครับ แยกคลอดก็จะเป็นอยู่ตรงนี้นะ มาดูบ่อที่แยกคลอดนะ แยกคลอดข้อดีของเขาคือ โอกาสรอดจากการกัดลูก ชั่วนะครับ นี่ เป็นตัวเมียเนาะนี่เป็นลูกเขานะครับแต่ข้อเสียก็คือ เขาจะ ทำลูกแล้วก็ คล้ายๆว่า ไม่ต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าเราแยกตัวผู้ออกไปเนาะเราก็จะเสียเวลาไปหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนหน่อยๆนะครับ กว่า กว่าจะจับเข้าคู่นะ แต่ข้อดีคือ โอกาสรอดสูงมาก ลูกก็สมบูรณ์ดีครับ ครับ แวบมาเห็นอีกบ่อหนึ่งครับบ่อนี้ครับคือหนึ่งต่อหนึ่งไม่แยกคลอดเนาะ ที่ผมบอกว่า เขาสามารถ ท้องได้เลยนะครับภายใน หนึ่งถึงสองวันนับจากที่คลอดไปนะครับ มาดูวันที่เกิดครับ วันที่ สี่เดือนหนึ่งนะครับ คือผมยังไม่แยก ลูกพวกนั้นออกเลยนะครับ ก็วันนี้สองเดือนสองนะครับ ดูครับ คือเขาคลอดซ้อนนะครับ คือสรุปคือ เขาสามารถท้องต่อได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องรอว่า ต้องแยกลูกออกก่อน เขาถึงจะผสมกันนะครับ ดูครับเขาห่วงนะ เขียนให้ดูครับ นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ แล้วก็ไอ้พวกนี้ก็ยังไม่แยกออกนะครับ นี่ สรุปคือเขาสามารถท้องต่อได้เรื่อยๆนะครับ นี่แหละคือข้อดีของหนึ่งต่อหนึ่งไม่แยกคอกนะ เดี๋ยวเรามาดู ที่เด็ดเราเลยครับ ที่มือใหม่ แต่ละคนเรียกร้องมาเยอะมากผมจะใช้สองต่อหนึ่งไม่แยกคอกครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย นี่สองต่อหนึ่งไม่แยกคอก นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูบ่ออีกบ่อนึงครับนี่ก็สองต่อหนึ่งไม่แยกคอกนะครับ นี่ครับสองต่อหนึ่งไม่แยกคอกครับ โอกาสเขากัดลูกก็จะสูงนะครับ แต่ ของเราคือ เขาผ่านมาหลายชุดแล้วนะครับ นี่ก็ผ่าน คล้ายๆว่าเขาชินแล้วเนาะ คือว่าเราได้พันธุ์หนูที่ดีมาแล้วนะ เราเลี้ยงจนคุ้นนะครับ นี่ มาดูเลยครับ ถ้ามือใหม่ผมไม่แนะนำให้ มาจับเล่นแบบนี้นะครับ ดูครับ อันนี้คือเขาช่วยกันเลี้ยงนะครับ นี่ นี่ก็ไม่กัดลูกนะครับ เนี่ยเขาก็ช่วยกันเลี้ยงนะครับตัวเมียก็ เปลี่ยนกันเข้ามานะครับ แต่ถ้าเรา แต่ถ้าเราไม่ชำนาญผมก็ไม่แนะนำนะครับวิธีนะครับ ครับเขาก็จะคาบกลับมาในรังเหมือนเดิมนะ นี่ คือหนูเราเชื่องมากครับ คือเราข้ามมาหลายชุดแล้วเนาะจนได้ จนพึงพอใจนะครับ เพราะว่า แรกๆก็เราก็มีกัดลูกบ้างนะครับแต่ตอนนี้ ไม่มีนะครับ สัก ยี่สิบตัวจะกัดอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ดูครับ ไปแล้วครับ คาบไปซ่อนนะครับ แต่สองต่อหนึ่งครับบางคนก็จะประสบปัญหานี้ครับคือ แย่งลูกกันไปเลี้ยงครับ คือว่าตัวหนึ่งยังไม่คลอดแหละอีกตัวหนึ่งแย่งไปเลี้ยงก่อนนะครับ แต่มันก็ดีครับคือช่วยกันเลี้ยง แต่สิ่งที่เจอบ่อยก็คือ อีกตัวหนึ่งคลอดครับอีกตัวหนึ่งกัดทิ้งเนาะประมาณนั้นครับกัดลูกทิ้งนะครับ ก็จะไม่ได้ลูกนะ มาดูอีกบ่อนะครับ สังเกตว่า เห็นไหมครับ เห็นลูกสองชุดใช่ไหมครับออกคนละวันกันนะครับ เขาข้ามมากองรวมกันเนาะแสดงว่าคอกนี้ช่วยกันเลี้ยงนะครับ นี่ถ้าได้แบบนี้ คุณก็จะ ฟุกเป็นสองเด้งนะครับ นี่ชุดนี้ก็สบายแล้วครับ รอเก็บลูกอย่างเดียวเนาะ แต่ สองต่อหนึ่งก็จะมีปัญหาหลักๆคือ ตัวหนึ่งคลอดตัวหนึ่งเป็นคนเป็นตัวกัดนะครับประมาณนั่นแหละ แล้วก็จะห่วงลูกครับทำให้ลูกไม่โตนะแต่อันนี้ก็ปกติครับช่วยกันเลี้ยงลูกสมบูรณ์ดีครับ คนละเซตเนาะ ก็เพื่อนๆก็ตัดสินใจเอาครับว่า เราจะ ใช้แบบไหนนะครับแต่ หลักๆที่ผมจะแนะนำคือ หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ หนึ่งต่อหนึ่งไม่แยกคลอดนะ จะเร็วมากนะครับเหมือนที่ผมเปิดให้ดูนะครับเรียงบ่อนะครับ ประมาณสักห้าหกบ่อนะ แต่มันก็มีข้ามบ่อครับ ก็เยอะครับ ก็บ่อผมก็มีเยอะเนาะ มีเยอะพอสมควรนะครับ ที่ว่างๆอยู่ก็ รอชุดใหม่ลงนะครับ ชุดใหม่ที่เราคัดไว้นะครับ ก็จะลงให้มันเต็มเนาะ เพื่อให้ทันต่อความต้องการของ ผู้บริโภคนะครับ เพราะช่วงนี้หนูขาดตลาดนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ